ครับมาแนะนำจุดท่องเที่ยวต่อไปของจังหวัดน่านนะครับ ตรงนี้คือรูปปั้นวัวโพสัญลักษณ์ของอำเภอสันติสุขนะฮะ เราขับรถจากตัวเมืองน่านมาเนี่ยเราจะเข้าอำเภอสันติสุข และถึงร้านแรกที่ผมจะมาถ่ายให้เพื่อนชมคือ ร้านกาแฟคุ้มเวียงพิงนะครับ จุดเด่นก็คือเขามี Sky Walk ให้เดินลงไปถ่ายวิวได้การมี Sky Walk นี่ก็คือชัดเจนเลยว่า วิวต้องอลังการด้วยนะครับผมจริงไหมครับ เขาถึงได้ลงทุนทำ Sky Walk ก็แสดงว่าร้านกาแฟคุ้มเวียงพิง มีวิวที่สวยมากนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะ อยู่ฝั่งตรงข้าม รูปปั้นวัวโพสัญลักษณ์อำเภอสันติสุขนะฮะ เดี๋ยวดูจุดแรกก่อน Coffee by คุ้มเวียงพิง ทำจุดเช็คอินไว้ให้นะฮะ โอ้สวยงามนะครับ แอดนครน่านนะฮะ แต่เขตตรงนี้เข้าสู่อยู่ในเขตอำเภอสันติสุขแล้วนะครับ ว้าว นั่นก็คือที่ผมจะพาเพื่อนเดินลงไปดูหลังจากนี้ เดี๋ยวขอทานอาหารก่อนนะ ไปครับไปดูเมนูอาหารกันก่อน เดี๋ยวจะเดินลงไปตรงนั้นเลยนะฮะ เขาไม่ได้ขายกาแฟอย่างเดียวนะครับ มีเมนูหลากหลายที่จอดรถกว้างขวาง ไปดู วิวกาแฟ คุ้มเวียงพิงไปดูเมนูก่อน นะครับ ซึ่งนอกจาก กาแฟแล้วก็มี เมนูชาด้วยนะ มะแขวนนี่ก็เป็นสมุนไพร ท้องถิ่นเลยนะครับ มีเมนูตามนี้นะฮะอาหารเช้า อาหารตามสั่งสเต็ก อันไหนไม่พร้อมเราก็ปิดไว้ก่อนประมาณนี้นะ ไปดูภายในกันครับ บรรยากาศภายในร้านกาแฟคุ้มเวียงพิงนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูเมนูกันครับ ไปดูเมนูที่ผมสั่งกันแล้วต้องเลือกนั่งวิวแบบนี้นะฮะ เฮ้ยที่นั่ง คุณน้องคุณหนูก็มีนะครับ ไป คุณน้าคุณแม่ก็ <laughs> นั่งอันนี้มันสูงไปนะวิว
อืม
อันนี้เป็น ชาร้อนนะฮะชาร้อนนี่ฮะ
ชาร้อนค่ะ
น้องเข้ามาเสิร์ฟเพิ่มนะครับผม
อ่ะ
ครับ
ร้อน
อือฮึ
กาแฟ
อือฮึ อือฮึอ๋อ ของแม่เป็นชาไทยร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ของผมเป็น
กาแฟ
อเมริกาโน่ร้อน เขาให้ชามาด้วยเพราะว่าเขาเห็นมีป้ายโปรโมทเรื่องชาเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ชาร้อนให้ชิมแถมขนมด้วย
อืม
อืม
ของน้านมร้อนเลยนะ
เออนมร้อน นมสด
นมสดร้อนนะเดี๋ยว จิบไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอเมนูอาหารถ่ายอีกทีหนึ่งครับ กับวิวแบบนี้เลยฮะ แต่คุณน้าไม่นั่งไม่ลองนั่งตรงนี้นะ
โอ้
<laughs> มาส่งมาเลย <laughs> โอเค นะฮะ แล้วเดี๋ยวต่อด้วยเมนูอาหารกันครับ <laughs> นี่ วันนี้นี่ เล่นกล้องด้วยชุดไข่กระทะทั้ง3คนใน1ชุดนี้ก็จะมี ไข่กระทะ ก็มีหมูไข่ดาว2ใบ ไส้กรอกกุนเชียง หมูยอ
อืม
แล้วก็ขนมปัง2แผ่นกับเนยด้วยนะอันนี้แบบนี้1ชุดพร้อมเครื่องดื่มแต่คนเลือก ของคุณน้าก็เหมือนกัน1ชุด เขาก็มี ซอสพริกซอสมะเขือเทศ ซอสแม็กกี้พริกไทยนะครับนี่ของผมกาแฟเมื่อกี้อ้าวขนมปังไปซะแล้ว <laughs> เริ่มหิวนิดหน่อยครับเริ่มหิว เดี๋ยว เดี๋ยวขอตัวทานก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปชม Sky Walk เนาะ ซึ่งคุณแม่อาจจะไม่ลงเนาะ Sky Walk <laughs> ได้โอเคครับครับ
ขอตัว เดี๋ยวตก
โอเคครับ เดี๋ยวทานแล้วก็ลงไปชม Sky Walk ตรงนั้นกันครับผมไปครับ ครับจากบรรยากาศภายในร้านกาแฟคุ้มเวียงพิงนะฮะลูกค้าก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 16 สิงหา 2568 นะฮะ ตรงเนี้ยจะเดินลงไป Sky Walk ให้เพื่อนดู คือเด็กห้ามลงโดยไม่มีผู้ปกครองนะครับและไม่ได้เสิร์ฟอาหารด้านล่างนะฮะ เป็นทางที่เขาทำไว้เพื่อชมวิว อ๋อแต่บันไดไม่ชันนี่ฮะอ๋อบันไดไม่ชันนะ บันไดตรงนี้เดินง่าย ถ้าเทียบกันแล้วยัง บันไดห้องน้ำยังชันกว่านิดนึงแต่บันไดห้องน้ำก็ สั้นๆนะห้องน้ำก็อยู่ติดกับมุมที่ผมนั่งกินอาหารเมื่อกี้ เดินลงไป5ขั้นนิดเดียว สะอาด ห้ามนั่งราวกันตกนะครับ เดินลงไปดูครับ โอ้โหนี่แค่ลงมา step แรกเท่านั้นเองนะฮะ วิวเป็นแบบนี้ครับ กาแฟคุ้มเวียงพิง หรือถ้าป้ายโปรโมท ก่อนขึ้นมา อำเภอสันติสุขตรงนี้ที่มุ่งหน้าตรงนี้ก็คือมุ่งหน้าบ้านกิ่วม่วงนะครับผมบ้านกิ่วม่วง เขาจะมีป้ายโปรโมทว่า Sky Walk เลยนะ คำว่า Sky Walk น่าจะใหญ่กว่าคำว่ากาแฟคุ้มเวียงพิง นั่นแหละครับ ก็เราจะได้เป็นจุดสังเกตเวลาเพื่อนๆขับรถขึ้นมากันนั่นเอง มี2โซนนะฮะ ไปโซนสว่างก่อนเลยครับผม จริงๆเมื่อเช้านี้ที่เขตตัวเมืองน่านฝนตกนะครับ แต่ผมก็คิดดูเอ๊ะ ถ้าเราขับรถขึ้นเขาไปสันติสุขปุ๊บ ฝนน่าจะซาลงไหมก็ซาจริงฮะนี่ครับ เมื่อเช้าจากตัวเมืองน่านฝนตกตอนนี้ด้าน สันติสุขมุ่งหน้าบ้านเขียวม่วงตรงนี้นะฮะ บรรยากาศฟ้าเปิดนิดนึงแล้วนะครับ ว้าววิว360องศาก็ว่าได้นะ มากกว่า180องศาแล้วกัน แล้วก็อีกมุมหนึ่งเนาะตรงนั้นน่าสนใจตรงที่ว่า มีมุมหลบนี่ฮะเดินลงมาจากตัว ร้านกาแฟคุ้มเวียงพิง ประมาณหนึ่งแล้วนะ เรายังต้องจัดอีกมุมหนึ่ง เดินสบายครับผมเดินถ่ายไปด้วย ไม่ได้จับราวกั้นอะไรนะครับ แต่ถ้ามีผู้สูงวัยไปด้วยก็ต้องระวังหน่อยนะครับ และเด็กต้องมีผู้ปกครองนะครับผม แข็งแรงมากโครงสร้างเหล็ก โดยพื้นที่เดินเป็นไม้นะครับ ว้าว ผมว่าตรงนี้สวยนะ โอ้เข้ามาแล้วก็ หลบแดดนิดนึง เอาละครับแผนภาพให้เพื่อนๆดู จากมุม มีหลังคาที่ Sky Walk ของกาแฟคุ้มเวียงพิงครับผม แหล่งท่องเที่ยวกาแฟคุ้มเวียงพิง Sky Walk อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านครับ เดี๋ยวไปชมจุดท่องเที่ยวอื่นกันต่อครับผม